ห้า วิธีแบ่งเงินแบบคนรวย แม้เงินเดือนยังไม่สูง ถ้าคุณกำลังคิดว่าเงินเดือนแค่นี้ จะแบ่งเงินแบบคนรวยได้ยังไง ผมอยากให้คุณหยุดคิดตรงนั้นก่อน เพราะปัญหาจริงๆ ไม่ใช่เงินเดือน แต่คือวิธีคิดตอนเงินเข้าบัญชี คนส่วนใหญ่พอเงินเข้าก็รีบใช้ ใช้เพื่ออยู่รอด ใช้เพื่อคลายเครียด ใช้เพราะคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็มาอีก แต่คนรวยไม่ทำแบบนั้น เขาไม่ได้เริ่มจากเงินเยอะ เขาเริ่มจากการวางตำแหน่งให้เงินทุกบาท ทันทีที่เงินเข้า เงินก้อนหนึ่งจะถูกกันไว้เพื่ออนาคต ก่อนที่ปัจจุบันจะได้ใช้ด้วยซ้ำ เขาไม่รอให้เหลือ เขาไม่หวังว่าจะเก็บได้ เขาตัดสินใจตั้งแต่ต้นว่าเงินส่วนนี้ไม่ใช่ของวันนี้ แต่เป็นของชีวิตข้างหน้า เงินอีกก้อนถูกแบ่งไว้เพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ไม่ใช่เพื่ออวด ไม่ใช่เพื่อหนีความจนชั่วคราว แต่เพื่อสร้างความสามารถที่ทำให้รายได้เพิ่มได้จริง เพราะคนรวยรู้ดี รายได้ไม่โต ชีวิตไม่โต เขาไม่ประหยัดจนชีวิตหด แต่เขาใช้เงินอย่างรู้หน้าที่ รู้ว่าเงินบาทนี้ควรทำงานอะไร และที่สำคัญ คนรวยไม่ใช้เงินทั้งหมดเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น เขาใช้เงินเพื่อให้ตัวเองไม่จนทางเลือก ก่อนจะควักเงินออกจากกระเป๋า เขาจะถามตัวเองเสมอ สิ่งนี้ทำให้ฉันอิสระขึ้นไหม หรือแค่ทำให้คนอื่นคิดว่าฉันดูดี ถ้าคำตอบคือแค่อยากดูดี เงินก้อนนั้นมักจะไม่ถูกใช้ และสุดท้าย คนรวยจะกันเงินไว้สำหรับความเสี่ยงในแบบที่ไม่ทำลายชีวิต เขาไม่เอาเงินทั้งชีวิตไปลุ้น แต่เขาเอาเงินส่วนเล็กๆ ไปเรียนรู้ ไปทดลอง ไปเติบโต พลาดได้แต่ไม่พัง ทั้งหมดนี้ไม่ต้องรอเงินเดือนสูง ไม่ต้องรอวันพร้อม ขอแค่วันที่เงินเข้าบัญชี คุณกล้าตัดสินใจใหม่ เพราะวันที่คุณแบ่งเงินเป็น คือวันที่คุณเริ่มคิดแบบคนรวยแล้วจริง ๆ วิธีที่ หนึ่ง แบ่งเงินตามหน้าที่ไม่ใช่ตามความรู้สึก คนส่วนใหญ่ใช้เงินตามความรู้สึก ไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดคิดตอนเงินอยู่ในมือ พอเงินเข้า ความรู้สึกจะทำงานทันที เหนื่อยมาทั้งเดือน ขอให้รางวัลตัวเองหน่อย เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ ฟังดูไม่ผิด แต่นี่แหละคือกับดักที่ทำให้เงินไม่เคยพอ คนรวยไม่ใช้เงินแบบนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากใช้ แต่เพราะเขาวางบทบาทให้เงินก่อนที่อารมณ์จะเข้ามาคุมเกม เงินทุกบาทสำหรับเขาต้องรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร บางบาทมีหน้าที่ดูแลชีวิตประจำวัน บางบาทมีหน้าที่ดูแลอนาคต บางบาทมีหน้าที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น และบางบาทมีหน้าที่สร้างโอกาสใหม่ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ เอาเงินทุกบาทไปทำหน้าที่เดียว คือทำให้รู้สึกดีตอนนี้ แล้วก็หวังว่าอนาคตจะจัดการตัวเองได้ คนรวยไม่ฝากชีวิตไว้กับความหวัง เขาฝากชีวิตไว้กับโครงสร้าง ทันทีที่เงินเข้า เขาไม่ถามว่าอยากใช้อะไร แต่ถามว่าเงินก้อนนี้ควรทำหน้าที่อะไร แยกทันที ไม่ต่อรอง ไม่ผัดวัน เพราะเขารู้ว่าถ้าเงินก้อนหนึ่งยังไม่ถูกกำหนดหน้าที่ มันจะถูกอารมณ์แย่งไปเสมอ และอารมณ์ไม่เคยคิดเผื่ออนาคตให้ใคร หลายคนบอก ฉันพยายามเก็บแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องดึงออกมาใช้ ความจริงคือ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ให้เงินก้อนเดียวต้องทำหน้าที่หลายหน้าที่เกินไป มันทั้งต้องใช้ ทั้งต้องเก็บ ทั้งต้องลงทุน ทั้งพาคุณสบายใจ เงินก้อนเดียวรับภาระไม่ไหวหรอก คนรวยเลยไม่ทำแบบนั้น เขาแยกเงินเพื่อให้แต่ละก้อนทำงานของตัวเอง เงินที่ต้องใช้ก็ใช้ได้อย่างไม่รู้สึกผิด เพราะมันถูกตั้งใจมาแล้ว เงินที่ต้องเก็บก็ไม่ถูกรบกวน เพราะมันมีหน้าที่ชัดเจน เมื่อคุณเลิกใช้เงินตามความรู้สึก แล้วเริ่มใช้ตามหน้าที่ ความเครียดจะลดลงทันที คุณไม่ต้องนั่งทะเลาะกับตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกผิดทุกครั้งที่ใช้เงิน และไม่ต้องโทษตัวเองว่าทำไมเก็บเงินไม่อยู่ เพราะปัญหาไม่ใช่คุณ แต่คือระบบที่คุณใช้ เงินไม่เคยต้องการคำสัญญา มันต้องการโครงสร้าง วันที่คุณให้เงินทุกบาทมีหน้าที่ชัดเจน วันนั้นเงินจะหยุดไหลหายแบบไร้ร่องรอย และคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เงินกำลังทำงานให้คุณ แทนที่คุณจะทำงานให้เงินทั้งชีวิต วิธีที่ สอง แบ่งเงินให้อนาคตก่อนปัจจุบัน ถ้าผมถามคุณตรงๆ วันนี้คุณใช้เงินเพื่อใครมากที่สุด เพื่อความสุขวันนี้ หรือเพื่อชีวิตของคุณในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า คุณส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายอนาคตตัวเอง แต่เขาละเลยมันทุกวันโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่เงินเข้า ปัจจุบันจะดังที่สุด ค่าใช้จ่ายรออยู่ตรงหน้า ความอยากก็รออยู่ในหัว และอนาคตเงียบเกินไป คนรวยได้เปรียบแค่เรื่องเดียว เขาฟังเสียงอนาคตก่อนเสียงปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะเขาใจแข็ง แต่เพราะเขาเข้าใจเกมชีวิต เขารู้ว่าถ้าไม่ดูแลอนาคตตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งปัจจุบันจะโหดร้ายกว่านี้มาก คนทั่วไปใช้เงินก่อนแล้วค่อยหวังว่าถ้าเหลือจะเก็บ แต่ความจริงคือมันแทบไม่เคยเหลือ ไม่ใช่เพราะคุณฟุ่มเฟือย แต่เพราะค่าใช้จ่ายจะขยายตัวเท่ากับเงินที่คุณมีเสมอ คนรวยเลยเปลี่ยนลำดับไม่รอให้เหลือ แต่หักก่อนใช้ ทันทีที่เงินเข้า เงินส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปให้อนาคตทันที เหมือนจ่ายบิลที่เลี่ยงไม่ได้ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องดูยิ่งใหญ่ แต่ต้องทำก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ดี ขอแค่เป็นเงินที่คุณไม่ต่อรองกับตัวเอง ตอนแรกมันจะรู้สึกอึดอัด เหมือนเงินหายไป เหมือนชีวิตลำบากขึ้น แต่นั่นคือช่วงที่สมองคุณกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ มันกำลังปรับตัวให้ใช้ชีวิตกับเงินที่เหลือ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อคุณจัดสรรเงินให้อนาคตก่อน สมองจะเริ่มเก่งขึ้นในการบริหารปัจจุบัน คุณจะเริ่มคิดมากขึ้นก่อนใช้ เลือกมากขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ คนรวยไม่ได้เก่งเพราะมีเงินมาก แต่เพราะเขาฝึกตัวเองให้เคารพอนาคตตัวเองก่อน เงินที่คุณเก็บไว้ไม่ใช่เงินที่ถูกกดทับ แต่มันคือพลังใจ มันทำให้คุณรู้ว่า ต่อให้พรุ่งนี้พลาด คุณยังมีเบาะรองรับ ต่อให้ชีวิตสะดุด คุณยังไม่ล้มแรง และวันที่เงินก้อนนั้นโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินออม เงินลงทุน หรือเงินสำรอง มันจะให้ของขวัญกับคุณคือ อิสระในการตัดสินใจ คุณจะไม่ต้องทนเพราะกลัวไม่มีเงิน คุณจะไม่ต้องเร่งเพราะไม่มีทางเลือก ทั้งหมดนี้เริ่มจากการตัดสินใจง่าย ๆ ในวันที่เงินยังไม่เยอะ แบ่งเงินให้อนาคตก่อน แม้วันนี้จะยังไม่เห็นผล เพราะอนาคตที่ดีไม่เคยเกิดจากการหวัง แต่มาจากการดูแลมันทุกเดือนอย่างเงียบๆ วิธีที่ สาม แบ่งเงินเพื่อสร้างพลังรายได้ไม่ใช่แค่ประหยัด คนจำนวนมากภูมิใจที่ตัวเองประหยัดเก่ง รู้จักงด รู้จักอด รู้จักลดค่าใช้จ่าย ซึ่งมันไม่ผิด แต่ถ้าทั้งชีวิตมีแค่วิธีเดียว คือลด ชีวิตจะเล็กลงเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว คนรวยเข้าใจเรื่องหนึ่งดีมาก การเงินไม่ใช่เกมของการรัดเข็มขัดอย่างเดียว แต่มันคือเกมของการขยายความสามารถในการหาเงิน เพราะต่อให้คุณประหยัดเก่งแค่ไหน ถ้ารายได้ไม่โต เพดานชีวิตก็จะอยู่แค่นั้น คนทั่วไป การเงินเพื่ออยู่รอด คนรวย การเงินเพื่อเติบโต เขาไม่ได้ถามว่าจะใช้เงินน้อยลงยังไง แต่ถามว่าเงินก้อนนี้จะช่วยให้ฉันหาเงินได้มากขึ้นยังไง นี่คือจุดต่างสำคัญ เงินส่วนหนึ่งของคนรวยจะไม่ถูกมองว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่มองว่าเป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงสำหรับทักษะ สำหรับความรู้ สำหรับเครื่องมือ และสำหรับโอกาสใหม่ๆ หลายคนกลัวการใช้เงินกับตัวเอง กลัวเรียนแล้วไม่คุ้ม กลัวซื้อแล้วไม่คืนทุน แต่ในขณะเดียวกันกลับไม่กลัวการใช้เงินกับของที่ไม่สร้างอะไรกลับมาเลย คนรวยไม่กลัวลงทุนกับสมอง เพราะเขารู้ว่าสมองที่ดีขึ้นไม่มีใครเอาไปจากเขาได้ เงินที่คุณใช้เพื่อพัฒนาทักษะอาจยังไม่เห็นผลทันที แต่มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณให้มองเห็นโอกาสมากขึ้น พอคุณเก่งขึ้น คุณจะเริ่มมีตัวเลือก มีทางต่อรอง และมีอำนาจในการตั้งราคา นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของรายได้ที่เพิ่มขึ้น คนรวยไม่รอให้มีเงินเหลือและค่อยลงทุนกับตัวเอง เขาลงทุนก่อน และปล่อยให้ผลลัพธ์สร้างเงินเหลือในภายหลัง และที่สำคัญ เขาไม่หวังทางลัด เขาเลือกใช้เงินเพื่อสร้างฐานรายได้ ไม่ใช่ลุ้นโชค ค่อยๆสะสม ค่อยๆโต แต่มั่นคง วันที่คุณเริ่มแบ่งเงินเพื่อสร้างพลังรายได้ คุณจะเลิกกลัวการใช้เงินกับการเรียนรู้ คุณจะเริ่มเห็นว่าเงินบางบาทไม่ได้หายไป แต่มันกำลังเปลี่ยนรูป จากเงินสดเป็นทักษะ จากค่าใช้จ่ายเป็นศักยภาพ และเมื่อศักยภาพนั้นทำงาน รายได้จะตามมาเอง ประหยัดทำให้คุณอยู่รอด แต่การแบ่งเงินเพื่อสร้างพลังรายได้ จะพาคุณออกจากจุดเดิม ไปสู่ชีวิตที่ใหญ่ขึ้นอย่างแท้จริง วิธีที่ สี่ แบ่งเงินให้ความเสี่ยงอย่างมีสติ คำว่าความเสี่ยงทำให้หลายคนสะดุ้ง กลัว ไม่กล้า ไม่อยากยุ่ง เพราะในหัวความเสี่ยงมักถูกแปลว่าพลาด เจ็บ หรือพัง แต่คนรวยมองต่างออกไป เขาไม่ได้รักความเสี่ยง และไม่ได้วิ่งเข้าหามันแบบไม่ลืมหูลืมตา เขาแค่เตรียมเงินไว้สำหรับมัน คนทั่วไปไม่กล้าเสี่ยง เพราะถ้าพลาดชีวิตจะเดือดร้อน แต่คนรวยกล้าเสี่ยงในระดับที่ควบคุมได้ เพราะเขาแยกเงินสำหรับความเสี่ยงไว้ตั้งแต่แรก นี่คือจุดต่างสำคัญ คนส่วนใหญ่เอาเงินทั้งก้อนไปลุ้นกับความหวัง พอพลาดก็เจ็บทั้งชีวิต แต่คนรวยเอาเงินก้อนเล็กไปแลกประสบการณ์ แล้วเก็บบทเรียนกลับมา เขาไม่เรียกมันว่าเสียเงิน เขาเรียกมันว่าค่าเรียน ทันทีที่เงินเข้า เขาจะรู้เลยว่า เงินส่วนไหนใช้ได้อย่างปลอดภัย เงินส่วนไหนห้ามแตะเด็ดขาด และเงินอีกส่วนหนึ่ง ถูกตั้งใจไว้แล้วว่า ก้อนนี้เอาไว้ลอง เอาไว้พลาด เอาไว้เรียนรู้ พอคิดแบบนี้ ความกลัวจะลดลงทันที เพราะต่อให้ผิดพลาด ชีวิตหลักยังไม่สั่นคลอน คนรวยจึงไม่ต้องเลือกระหว่าง ปลอดภัยกับเติบโต เขาเลือกทั้งสองอย่าง พร้อมกัน ความเสี่ยงที่มีสติ ไม่ใช่การเสี่ยงโชค ไม่ใช่การหวังรวยเร็ว และไม่ใช่การเอาอนาคตไปเดิมพัน แต่มันคือการค่อยๆ เพิ่มขอบเขตความสามารถ ผ่านการทดลองจริง บางครั้งอาจเป็นการลงทุนเล็กๆ บางครั้งอาจเป็นการทำโปรเจกต์ใหม่ หรือการลองทางเลือกที่ไม่เคยทำมาก่อน ผลลัพธ์อาจไม่ได้เป็นเงินเสมอไป แต่มันจะเป็นความเข้าใจ และความเข้าใจคือทรัพย์สินที่มีค่ามาก คนที่ไม่เคยเสี่ยงจะไม่มีข้อมูลจริง ไม่มีภูมิคุ้มกัน และไม่มีความมั่นใจ แต่คนที่เสี่ยงอย่างมีระบบ จะรู้ว่าอะไรควรไปต่อ อะไรควรหยุด เมื่อคุณเริ่มแบ่งเงินให้ความเสี่ยงอย่างมีสติ คุณจะเลิกกลัวความผิดพลาด คุณจะกล้าคิด กล้าลอง โดยไม่เอาชีวิตไปแลก และวันหนึ่ง จากเงินก้อนเล็กๆ จากความเสี่ยงเล็กๆ อาจกลายเป็นโอกาสใหญ่ ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะคุณเตรียมตัวมาดีตั้งแต่ต้น วิธีที่ ห้า แบ่งเงินเพื่ออิสรภาพไม่ใช่ภาพลักษณ์ เงินจำนวนมากไม่ได้หายไปเพราะจำเป็น แต่มันหายไปเพราะเราอยากดูไม่จน อยากดูดี อยากไม่แพ้ อยากไม่ตกขบวน และนี่คือกับดักที่เงียบที่สุด แต่ทำลายชีวิตการเงินได้ลึกที่สุด คนส่วนใหญ่ใช้เงินเพื่อรักษาภาพ ภาพของความสำเร็จ ภาพของความมั่นคง ภาพของการมีชีวิตที่ดี ทั้งที่ความจริง ภายในกำลังเหนื่อย กำลังกังวล และกำลังไม่มีทางเลือก คนรวยไม่หลุดกับดักนี้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่สนใจใคร แต่เพราะเขาเห็นชัดกว่าว่าอะไรสำคัญกว่า เขาเลือกอิสรภาพก่อนภาพลักษณ์ เขาไม่ถามว่า ของชิ้นนี้ทำให้ฉันดูเป็นยังไง แต่ถามว่ามันทำให้ฉันพึ่งตัวเองได้มากขึ้นไหม เงินของเขาจึงไม่ถูกใช้เพื่ออวดความสำเร็จ แต่เพื่อซื้อทางเลือกในชีวิต ทางเลือกที่จะไม่ต้องทน ทางเลือกที่จะไม่ต้องรีบ ทางเลือกที่จะกล้าพูดว่าไม่ในวันที่ไม่อยากฝืน หลายคนมีของดี มีรถดี มีไลฟ์สไตล์ดี แต่กลับไม่มีอิสระ ต้องทำงานที่ไม่รัก ต้องทนกับสภาพที่ไม่อยากอยู่ เพราะกลัวว่าถ้าหยุดทุกอย่างจะพัง นั่นแปลว่าเงินทั้งหมดถูกใช้ไปกับภาพไม่ใช่แก่น คนรวยจึงคิดเสมอว่า เงินก้อนนี้ถ้าเก็บไว้จะทำให้ฉันอิสระขึ้นไหม หรือถ้าใช้ไปจะทำให้ฉันถูกผูกมัดมากขึ้น เขาเลือกเก็บในวันที่คนอื่นเลือกโชว์ เขาเลือกเงียบในวันที่คนอื่นเลือกดัง ไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียว แต่เพราะเขารู้ว่า อิสรภาพไม่เคยมากับเสียงปรบมือ อิสรภาพมาจากเงินสำรอง จากรายได้ที่ไม่ผูกกับเวลา จากการไม่ต้องพึ่งใคร วันที่คุณเริ่มแบ่งเงินเพื่ออิสรภาพ คุณจะกล้าใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง คุณจะไม่ต้องรีบเพราะกลัวไม่มีเงิน คุณจะไม่ต้องอวด เพราะไม่ต้องพิสูจน์อะไร เงินจะไม่ใช่เครื่องมือในการแข่งขัน แต่เป็นเครื่องมือในการเลือก และวันที่คุณเลือกได้ ชีวิตจะเบาขึ้น ใจจะนิ่งขึ้น เพราะความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่การมีให้คนเห็น แต่คือมีในวันที่ไม่ต้องให้ใครเห็นเลย
ถ้ามีประโยคเดียวที่ผมอยากให้คุณจำจากคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องเงินเดือน ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือประโยคนี้ คนรวยไม่ได้รวยเพราะหาเงินเก่งอย่างเดียว เขารวยเพราะจัดการเงินเก่งตั้งแต่วันที่เงินยังไม่เยอะ ทั้ง ห้า วิธีที่คุณได้ฟัง ไม่มีข้อไหนเลยที่ต้องรอให้รายได้สูงก่อน ไม่มีข้อไหนที่ต้องเริ่มจากเงินก้อนใหญ่ สิ่งเดียวที่ต้องมีคือการตัดสินใจใหม่ในวันที่เงินเข้าบัญชี แบ่งเงินตามหน้าที่ไม่ใช่ตามอารมณ์ เพราะอารมณ์ไม่เคยพาใครไปถึงอิสรภาพ แบ่งเงินเพื่ออนาคตก่อน แม้วันนี้จะยังไม่เห็นผล เพราะอนาคตที่ดีไม่เคยเกิดจากการหวัง แต่มาจากการดูแลอย่างสม่ำเสมอ แบ่งเงินเพื่อสร้างพลังรายได้ไม่ใช่แค่ประหยัด เพราะการอยู่รอดไม่เท่ากับการเติบโต แบ่งเงินให้ความเสี่ยงอย่างมีสติ เพื่อให้ชีวิตได้เรียนรู้ โดยไม่ต้องแลกด้วยความพัง และสุดท้าย แบ่งเงินเพื่ออิสรภาพไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ เพราะภาพลักษณ์ทำให้คุณดูรวย แต่อิสรภาพทำให้คุณรวยจริง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำซ้ำเงียบๆทุกเดือน ตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่ามันเล็ก มันช้า มันยังไม่เปลี่ยนอะไร แต่เชื่อผมเถอะ การเงินไม่เปลี่ยนแบบปุบปับ มันเปลี่ยนแบบค่อยๆสะสม เหมือนการวางอิฐทีละก้อน อาจไม่เห็นบ้านในวันแรก แต่ถ้าคุณวางทุกวัน วันหนึ่งคุณจะมีที่ยืนที่มั่นคง และวันที่คุณมีโครงสร้างทางการเงิน คุณจะไม่ต้องวิ่งตามเงิน คุณจะไม่ต้องกลัวการตัดสินใจผิด เพราะคุณรู้ว่าต่อให้พลาด ชีวิตก็ยังไปต่อได้ นั่นแหละ คือจุดที่เงินหยุดเป็นนายคุณ และเริ่มเป็นเครื่องมือ ไม่ต้องรวยก่อนถึงจะคิดแบบคนรวย แต่ถ้าคุณคิดแบบคนรวยตั้งแต่วันนี้ ความรวยจะค่อยๆเดินเข้ามาในชีวิตคุณ อย่างที่คุณเองก็ไม่ทันรู้ตัว ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ผมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะไม่ได้แค่ให้คุณรู้เรื่องเงิน แต่ทำให้คุณกล้าคิดกับเงินของตัวเองใหม่อีกครั้ง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหยุดใช้เงินตามอารมณ์ หรือเริ่มอยากจัดการเงินจริงจังขึ้น แค่นั้นก็ถือว่ามันมีความหมายแล้ว ถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องการเงินที่พูดกันแบบตรงไปตรงมา เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงกับชีวิตคนธรรมดา ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ทีละคลิป ทีละก้าว จนการเงินของคุณแข็งแรงขึ้นจริงๆ ขอบคุณครับ